ระวัง สมุนไพรเถื่อนกลางกรุงอันตรายกว่าที่คุณคิด ในยุคที่คนเริ่มให้ความสำคัญกับสุขภาพและหันมาหาสมุนไพรเพื่อรักษาอาการต่างๆ การเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพและปลอดภัยกลับกลายเป็นปัญหาที่ท้าทาย และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้บริโภคอาจพลาดไป เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2568 เวลา 14:14 น.ตำรวจสอบสวนกลาง CB ร่วมกับเจ้าหน้าที่กองผลิตภัณฑ์สมุนไพรได้ทำการบุกร้านสมุนไพรใจกลางกรุงเทพพบว่ามีผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับจำนวนมากมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท ซึ่งถูกอ้างว่ามีสรรพคุณเกินจริง แต่ที่น่ากังวลคือผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่ได้มีใบอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและถูกผลิตโดยบุคคลที่ไม่มีความรู้เพียงพอในการปรับสูตรสมุนไพรซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพของผู้บริโภคได้อย่างร้ายแรงผลิตภัณฑ์ที่ถูกยึดมาประกอบด้วย 16 รายการเช่นยาหม่องคลายเส้น ยาหม่องสมุนไพรสูตรงาดำ ยาดมะสมุนไพรไทย น้ำมันว่าน ครีมลำไย น้ำมันสมุนไพร9กลิ่น และอื่นๆอีกมากมายรวมกว่า 21,320 ชิ้น คำถามที่น่าสนใจคือทำไมผู้ค้าจึงเสี่ยงที่จะผลิตและจำหน่ายสินค้าเหล่านี้ เป็นเพราะว่าร้านค้าตั้งอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวดึงดูดลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทำให้เกิดการขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก็เป็นการเสี่ยงที่อาจส่งผลต่อสุขภาพของผู้บริโภคได้อย่างร้ายแรง จุดที่น่าทึ่งคือการกระทำนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงอย่างเดียวแต่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่กำลังเติบโตขึ้นในตลาดสมุนไพรซึ่งผู้บริโภคควรระมัดระวังและเลือกซื้อสินค้าจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเท่านั้นตำรวจสอบสวนกลางได้ทำการยึดของกลางและนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไป คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ควรจะมีการกำกับดูแลที่เข้มงวดกว่านี้หรือไม่หรือว่าผู้บริโภคควรมีส่วนร่วมในการตรวจสอบคุณภาพของสินค้ามากขึ้นขอให้แสดงความคิดเห็นลงในการแสดงความคิดเห็นเพื่อพูดคุยกันเพิ่มเติม